ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรารักชาติไทย
จิตใจงาม มารยาทเยี่ยม เปี่ยมรู้ทักษะปัญญา กายนาลาเข้มแข็ง สวัสดีค่ะ น้องน้ำเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องเมษาค่ะ
วันนี้มาพบกับ
พอดแคสต์ของพวกหนู ขอเป็นอีกหนึ่งใน
เสียงไทย สายใจ แห่งชาติ หลายคนคิดว่าการรักชาติคือการปกป้องแผ่นดิน แต่พวกเราคิดว่าชาติไม่ได้หมายถึงแค่แผ่นดินเขตแดนนะคะ แต่มันคือผู้คนและคุณภาพชีวิตค่ะ
และคนที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี ต้องมีคุณธรรม จริยธรรม โดยโรงเรียนของพวกหนู คือโรงเรียนตามแนววิถีพุทธะ และปัญญาอีสานได้ปลูกฝังพวกหนูมาแบบนี้ค่ะ
ปกป้องรักษาความเป็นไทยของพวกเราทุกคนไว้ ด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า มานำทางสร้างบ้านเมืองไทยให้สงบสุขค่ะ
ทำนำใจให้พึ่งพาด้วยหลังคาศีลห้า ทุกคนนำไปใช้ในชีวิต เป็นข้อคิดเตือนใจของประชาธิปไตย สร้างตน สร้างคน สร้างชาติ ที่ทุกท่านทุกคนมีสิทธิและบทบาทของพลเมืองไทย ไปฟังกันเลยค่ะ ศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ เว้นจากการเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนชีวิต ไม่เบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่น
ศีลข้อที่สองไม่ลักทรัพย์คดโกงผู้ใด คอร์รัปชันนั้นไซไม่ควรทำ
ศีลข้อที่สามไม่นอกใจประพฤติผิดในกาม
ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาดเหยียบย้ำคือ
ศีลข้อที่สี่สุดท้ายนี้ ศีลข้อที่ห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา
น้องเฟิร์สเอื้อยถามหยังจักหน่อยแหน่ หนึ่งเสียงไทยอยากบอกหยังกับคนในชาติ
รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ต้องซื่อสัตย์ไม่คดโกงครับ
เริ่มต้นที่โตเรา บ่ลืมรากเหง้าบ้านเกิดเมืองนอน
เสียงของคนอีสานอยากบอกว่า คิดดีทำดี
คิดดีทำดี
มอบสิ่งดีดีต่อกันครับ
มอบสิ่งดีดีต่อกันครับ
พอดแคสต์ของพวกหนูขอเป็นอีกหนึ่งใน เสียงไทย สายใจแห่งชาติ